สวัสดีครับ พบกับรู้กันทันข่าวสำหรับวันนี้เราก็จะมาพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า และก็อีก 10 วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับสำหรับ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ไทยตอนบนอุณหภูมิลด และก็เตือนอ่าวไทยคลื่นลมแรง ใต้ตอนล่างฝนตกหนัก 10 วันข้างหน้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นนั่นเองครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ 25 กุมภาพันธ์ 2566 พยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า มวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบน แล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคเหนือตอนล่างภายในวันนี้ก็คือ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซลเซียส มาดูที่ภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมก็มีกำลังแรงวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์ 2566 คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรนั่นเอง บริเวณทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยนั่นเองครับ มาดูพยากรณ์ใน 10 วันข้างหน้าก็คือ 25-28 กุมภาพันธ์ 2566 มวลอากาศเย็นกำลังแรงจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศหนาวเย็นลง อุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียส มีลมแรง ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่น 1-2 เมตรนั่นเองครับ ตั้งแต่วันที่ 1-3 มีนาคม 2566 มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้าสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงทำให้คลื่นลมอ่อนลงโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงมากกว่า 1-2 เมตรนั่นเองครับสำหรับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 4 มีนาคม 2566 นั้นยอมความกดอากาศต่ำปกคลุมด้านตะวันออกประเทศมาเลเซียประกอบกับมีลมตะวันออกกำลังแรงพัดปกคลุมลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนบางพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตอนล่างของภาคบริเวณที่จังหวัดสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสคลื่นลมแรงขึ้นชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและให้ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดกับกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเองครับนี่ก็คือพยากรณ์ของวันนี้และในอีก10วันข้างหน้าที่ได้บอกกล่าวแก่พี่น้องไปที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับ